กี่ครั้งที่ต้องทนเจ็บถูกเธอนั้นทำปวดใจแบบซ้ำๆเหมือนไม่จำสักบ้างเลยแค่คำว่าขอโทษใจก็อ่อนไปทั้งใจ เจ็บมาสักเท่าไรก็ลืมมันได้ทุกทีแต่ยิ่งรักเธอมากยิ่งยอมเท่าไร ทำเหมือนยิ่งได้ใจก็ทำเหมือนเดิมขอโทษคำเดียวเท่านั้น ก็ได้ใจกันมาเหมือนเคย เบื่อจริงๆกับคำเดิมๆพูดมาซ้ำๆเธอคงไม่เคยจำว่ามันมากเท่าไรเกลียดจริงๆกับคำเดิมๆวันไหนสักวัน จะพูดให้เหมือนกันว่าขอโทษที่ไม่อยากฟังอีกแล้ว ต่อไปใจฉันคงจำที่เธอนั้นทำ เมื่อเจ็บมาซ้ำๆฉันจะจำทุกๆอย่างปวดใจจนฉันชาชินกัดกินไปถึงใจ ก็พอแล้วได้ไหมกับคำนั้นที่ต้องทนแต่ยิ่งรักเธอมากยิ่งยอมเท่าไร ทำเหมือนยิ่งได้ใจก็ทำเหมือนเดิมขอโทษคำเดียวเท่านั้น ก็ได้ใจกันมาเหมือนเคย เบื่อจริงๆกับคำเดิมๆพูดมาซ้ำๆเธอคงไม่เคยจำว่ามันมากเท่าไรเกลียดจริงๆกับคำเดิมๆวันไหนสักวัน จะพูดให้เหมือนกันว่าขอโทษที่ไม่อยากฟังอีกแล้ว อยากให้เธอรู้สึก อย่างที่ฉันรู้สึกให้เธอเข้าใจ ก่อนที่จะสายเกินไป ที่เธอจะรู้ตัวจะให้โอกาสเธออีกครั้ง
ขอเสียงตบมือให้กับพี่จอร์จหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาพี่จอร์จแนะนำตัวให้ กับคุณผู้ชมของเรานิดนึงค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับกับผมจอชเบนนะครับกับค่ายเพลงน้องใหม่นะครับ BB Records ครับ
ถูกต้องเลยเรียกว่าเก็บไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาขุดคุย
ครับ ถูก
ประวัติที่มาที่ไปของพี่จอร์จเบนทูบกระจ่างนั่นเองนะคะกับช่วง
ขุดคุยเลยเหรอครับ
ถูกค่ะเราจะขุดเราจะคุย
ขุดคุยเลยเดี๋ยวจะพยายามเจาะทุกเรื่อง
<laughs> โอเคครับ
Everything จริงกับอะไรช่วงหน้ากับรายการ Star Star ค่ะ
Star Star
เอาละค่ะ Star Talk วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่จอร์จเบนนั่นเอง
เออ
เอาละค่ะพี่จอร์จ
วันนี้เบื่อจังเลยชอบเอาหนุ่มหล่อมาเบียดกับผมเนี่ยผมเหนื่อยเหนื่อย
ต้องถามนิดนึง
ครับ
ครับ
ชื่อจอร์จเนี่ยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
มีทั้งหมด4เชื้อชาตินะครับ
ครับ
ปาดเหมือนพี่อาร์ตเลยพี่อาร์ตนี่อะไรกะเหรี่ยง
เยอะมากเลย ครับเขมร
ม ง
เอ้ยไม่ใช่ละ
พม่า ขอบคุณมากน้องปิ่นเกล้า
แล้วพี่จอร์จนี่อะไรมาคะ
ครับก็มีจีนนะครับแล้วก็มีไทยนะครับแล้วมีแขกแล้วก็มีมอญครับผม
อ่ะ เดี๋ยว
แขกขาวแน่เลย
แขกขาวครับ
เป็นมอญด้วย
ครับผม
ตายแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่บองใดคะเนี่ยอะไรแบบรวมทุกเชื้อชาติเลย
มองเลย
ก็คืออยู่กรุงเทพครับแต่ว่า
อย่างนี้ ค่ะ
คุณบรรพบุรุษมาจากเมืองจีนด้วย
ค่ะ บรรพบุรุษ
อย่างนั้นเลย
ดูเขาใช้คำพูดพี่อาร์ตควรจะเรียนแบบพี่จอชบ้าง
ใช้คำว่าบรรพบุรุษนะฮะ ขอโทษครับ
เขาไม่ใช่ว่า
โคตรเง่าเหล่ากอ
โคตลักเงาสักกระดาษ
แต่ช่วงนี้
เขาใช้บรรพบุรุษ
ผมอยากไปอยู่แถวๆปิ่นเกล้าอะครับยังไงโอ้
คนนะ
เอออย่าไปเล่นกับเขานะเขาน่ากลัวมาก
แป๊บหนึ่ง
เอาเหรอครับจริงเหรอครับ
แรงอ่ะ
ใช่ฮะ ต้องเตือนไว้ก่อน
เรียกว่ามีสี่เชื้อชาติเลย
ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าจอชอย่าง
จอชครับ
ครับ
นี้แล้วก็รวมถึงลุคนะคะถ้าเรามองแว็บแรกนะคะเขาบอกว่าพี่จอชเนี่ยลุคจะดูเป็นคุณชายคุณหนูคุณ
ครับ
ดูสำอางอ่ะเนอะ
หนู ดูสำอาง
ใช่
จริงๆแล้วเป็นคนดูแลตัวเองดีเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ก็อย่าเรียกว่าสำอางดีกว่าครับเรียกว่าเป็นคน ดูแลสุขภาพเป็นคนชอบรักการดูแลออกกำลังกายอย่างเงี้ยอย่างก็ออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ออกกำลังกาย ใช่ครับ
แล้ว
เป็นสิ่ง
นะฮะ
ดูแลตัวเองยังไงบ้างเผื่อเป็นเคล็ดลับ
ที่ดี ครับก็
มารายการของเราเป็นสุขภาพเบาๆพักผ่อน
พักผ่อนเยอะๆครับผมแล้ว
ครับ
เยอะ
ก็ดื่มน้ำเยอะๆ
นอนเยอะๆอ่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายบ้างอาทิตย์หนึ่งประมาณ3-4ครั้งครับผม
ครับ อ๋อครับ
ตายละแล้วมากกว่านั้นนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพี่จอชเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถสื่อกับคุณผู้ชมหรือว่าแฟนเพลงเนี่ยได้โดยดวงตานะ
อันนี้เราก็ต้องลองดูนะครับ
คือ
บอกอย่าเล่นกับคนนี้เยอะคนนี้เขาเอาจริงนะ
เอาแล้วครับ
ตาพี่เขาโตมากแล้วขนตาเขางอนมากแล้วก็ชั้นตาสวยมากนะคะแล้วก็รวมถึง
ครับ
อืม
เขาบอกว่าพี่จอชเนี่ยเป็นคนแรกที่ถูกเลือกให้เป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย BB Records ด้วย
อ๋อครับผม
เออ
ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
ก็จากแรงบันดาลใจครั้งแรกนะครับผมเป็นคนที่ชอบดูมิวสิกวิดีโอชอบเพลงชอบฟังเพลงชอบอะไรเกี่ยวกับเพลงทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็
ครับ
ได้มีโอกาสรู้จักกับทางคุณแก้วเบญจานะครับเจ้าของค่าย
อืม
ค่ะ
ครับ
และท่านก็มีโปรเจกต์อยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะเปิดเป็นค่ายเพลงแต่ว่ายังไม่มีศิลปินเลยสักคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับเราก็เลยประมาณว่า
ครับ อืม
ลองไหมอยากลองไหมบอกอ๋ออยากลองครับผมมีความฝันอยู่เหมือนกัน
อยากลองไหม
อ๋อคือมีความฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วด้วย
ก็เลย ใช่ก็เลยมาคุยกันแล้วท่านก็ get idea เราก็ประมาณว่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยลองดูแล้วก็เรียนนะครับ3ปีกว่าๆกว่าจะออกมาเป็น
เรียนอะไรบ้างคะ
ใน1อาทิตย์นะครับมีการเรียนร้องเพลงเรียนเต้นแล้วก็มีการฟิตเนส
ค่ะ
ครับ
มีการเรียน acting เรียนทุกๆอย่างเลย
อืม
เรียกว่าเทรนเนอร์ทุกอย่างเพื่อให้เป็นนักร้องกับเพลงแรกชื่อว่าเพลงอะไรคะ
ครับผม เบื่อคำขอโทษครับ
เบื่อคำขอโทษ
เบื่อคำขอโทษ เออ
ถูกต้องทำไมต้องตกใจขนาดนั้น
มันแบบว่าขอโทษจนเบื่อเลยอ่ะเออ
เออนี่ร้องให้แบบผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้เอาที่มาของคำว่าเบื่อคำขอโทษก่อนนะครับ
หรือว่าร้องให้กับเก้งกวางบางชะนีบอกเรามาค่ะ
ใครอยากได้ก็ได้หมดเลยครับ
เออ
เอออุ๊ย
เออจริงจริง
ได้หมดเลยเหรอ
ไม่ว่ะ
ไม่หมายถึงเพลงนะครับเพลง
อ๋อ
เออเออ
นะครับ
แล้วสำหรับเพลงนี้นะคอนเซ็ปต์เป็นยังไงครับ
เออความหมายคอนเซปต์เนี้ยเนาะ
เอาที่มาของมันก่อน
เอาที่มา
ตอนแรกเลยนะครับ เพลงนี้นะครับ เบื่อคำขอโทษคือ ทางบอสนะครับ คุณแก้วเนี่ย
ครับ
แต่งให้ผมเลย
อืม
ว้าย
เป็นคนแต่งเองถูกต้องครับ
คือเบื่อคำขอโทษ
เป็นเกียรติเนาะเป็นเกียรติ
ใช่ก็คือประมาณว่าครั้งแรก
พี่ มี something อะไรกับคุณแก้วหรือเปล่า
มีครับ
ว้าย
คือผมเนี่ย <laughs> ไปสายไปทำงานสาย
นี่ดู MV ไปด้วย
อ่า
พบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไปทำงานสายเพราะว่า ซ้อมดึก
เออ
แล้วก็คุณแก้วครับ ผมขอโทษครับ
โอ๊ยแต่ละ
ขอโทษครับขอโทษครับบ่อยๆ
ขอโทษคุณแก้วบ่อยทุกวันมาสายทุกวัน
จนคุณแก้วบอกไอ้เบื่อแล้วนะคำว่าขอโทษจากยูเนี่ย
เออ
ก็เลยเป็นที่มาของคำวลีคำเบื่อคำขอโทษแล้วแต่งออก
อ๋อ เบื่อคำขอโทษ
ตายแล้วนางเอก
มาเป็นความรัก
MV พี่ศรีริตา
และสิริต้าเออ
โอ้
ตายแล้วอลังการมากรู้สึกยังไงบ้างคะคุณพี่
<laughs> ครับก็รู้สึก
จะกล้าเบื่อคำขอโทษเขาเหรออย่างเงี้ย
อืม
คือตอนแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับลิต้าจะบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากนะครับ
เออ
นอนไม่หลับเลย
โอ
ครับ
แต่พ้อได้ร่วมงานกันจริงๆ ความ entertain ความ friendly ของเขานะครับทำให้ความประหม่าเราหายไปหมดเลยครับ
ครับ
โอ้โห
เก่งมากๆ มืออาชีพมากๆครับ
ซึ่งแบบว่าเป็นนางเอก
เรียกว่าเขาส่งอารมณ์ให้ตลอดเวลาเลย
ส่ง ตลอดเวลาเลยเหรอ <laughs> ตลอดเวลาเลยครับ
แล้วก็รวมถึงคือจริงๆแล้วเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงแล้วใน MV อันนี้คะเป็นการแบบผู้หญิงขอโทษเราบ่อยหรือยังไง
ครับ ใช่ครับใน MV เพลงนี้นะครับ คือประมาณว่า คนรักของเราลิต้านะครับ ไป นอกใจเราบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็มาขอโทษ
ค่ะ
จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าพอละไม่อยากฟังละก็
ค่ะ
อืม
เลยพูดกลับไปเหมือนกันว่า ขอโทษนะ ฉันก็ไม่อยากฟังอีกแล้วเหมือนกัน
อืม
โอ้ ยโอ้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 ยแซ่
เออเออ
ขนลุกไหมล่ะ
บแซ่บ
เออสุดยอดเลย
คนลุกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าถ่ายทำกันนานไหมคะกับ MV ตัวนี้แบบคำขอโทษ
2 วันเต็มๆครับ จะบอก
2 วัน
ส่งมา
มีการตกน้ำตกท่าตกน้ำนี่หลายเทคมากเลยนะครับ
เต็มๆ
ครับ
คือการที่ผมจะต้องตัวแห้งแล้วก็ลงน้ำไป เปียกขึ้นมาไดผมใหม่ทำใหม่ เพราะว่า
โอ้ตายละ
อุ้ยลำบากมากอ่ะ
ต้องลงไปใหม่แล้วก็มาทำให้ตัวให้ใหม่โอ้ตายละสุดยอด
ใช่ขึ้น ใช่ เหตุผลของมันคือ อ๋อจอร์จครับ น้ำเนี่ยมันกระเด็นไม่สวยอะครับ พอเอาใหม่ครับไม่เป็นไร อ๋อจอร์จครับ มือจอร์จมันไม่ได้ 45 องศาครับ
ผมเคยลงไปฟาดอย่างนี้แล้วเจ็บมากเลยนะมันจะแสบนะลงไป
โอ้ตายละ
ถูกต้องครับ
ตูมตูมอย่างเงี้ย
โอ้ตายละตายละแล้วได้ข่าวว่าคือคุณจอนเนี่ยนอกจากน่าจะดูแบบว่าเป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าดูแลตัวเองดีๆเขาบอกว่าเต้นเก่งด้วยนะ
เออ ครับ อืม
เรียกว่ามากด้วยความสามารถดีกงดีกรีการศึกษาอะไรก็เลิศการศึกษาตอนนี้เรียนอยู่ปอะไรละคะ
ป
ไม่ใช่แล้ว
จบ ป.4 มาแล้วนะครับนานแล้ว
อ๋อจากป.4 มานานแล้ว
ก็คือผมจบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคณะ
ค่ะ
อ่า
นิเทศศาสตร์เอกโฆษณาครับผม
โห
ครับนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้กำลัง
เลิศ
ก็เกือบจะตรงสาย
ถูกถูกถูกก็เรียกว่านิเทศแหละมันได้
ครับเกือบจะตรง
เออนิเทศได้หมด
หมดมันแตกแขนงกันไป
ถูก
จนตอนนี้มีซิงเกิลออกมาเป็นของตัวเองแล้วจะติดตามซิงเกิลนี้ได้จากที่ไหนคะหรือว่า MV
ครับติดตามได้ ตาม Music Channel ทุกๆ ช่องทางเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ครับ
ทาง www.bbrecords.co.th นะครับ
แล้วส่วนกระแส MV เนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างฮะซึ่งกระแสตอบรับดีไหม
ก็
เออจริงเพราะว่านางเอกก็รอดนะเรียกว่าแบบว่าเนื้อหาของเพลงก็รอด
เออ คุณจอร์จก็เท่เป็นเจ้าชายเออ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเป็นยังไงฮะ
พี่เขาเขินนะเนี่ยพี่เขาเขินเราอวยเขาอะ
ดีครับ ดีครับก็คือกระแสดีครับ
อืม
จากการที่ผมได้ไปมีโอกาสไปพบปะกับแฟนแฟนเพลงนะครับตามคลื่นวิทยุต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปที่ภาคเหนือภาคแล้วก็ภาคตะวันออกนะมีแฟนคลับบางกลุ่มที่แบบมาให้มารอหน้าสถานีครับแค่นั้นก็หายเหนื่อยเลยอะ
อืม
เฮ้ยสุด
เออ
รู้สึกแบบ
ยอดเนาะ
เออเออดีดี
ปลื้ม
นะคะแล้วหลายๆคนเขาแบบว่าให้แบบว่าความเห็นแรกกับแบบได้ฟังเพลงแล้วเขาบอกว่ายังไงกันบ้าง
ดี
เขาบอกว่าพี่จอร์จเต้นได้ด้วยเหรอ
เออดูเหมือนแบบว่าอยู่นิ่
คือดูแบบเป็นเจ้าชายไง
งๆเออ
ดูแบบว่านั่งนิ่งๆจะหล่อมากอะไรเงี้ยเออไม่คิดว่าจะเต้นได้อะไรอย่างงี้
ใช่ เออใช่
คือผมเป็นคนอายที่จะเต้นไม่กล้าเต้นครับแต่ว่า
ใช่ เออ
อืม
แต่ชอบที่จะดูแล้วจนวันหนึ่งมีคุณแก้วนะครับทลาย
ค่ะ
ครับ
กำแพงเราจนเรากล้าที่จะเต้น
อืม
อืมเรียกว่าสุดยอดนะ
ไหนๆว่าเพลงก็เพราะแล้ว
อ่า
ผมอยากให้แบบว่าคุณจอร์จร้องเพลงหนึ่งท่อน
โอเคครับ
แบบสดๆให้เราฟังเลยนะ
สุดๆเลยเออ
เอาทีนั้น MV หยุดก่อนสักพักแล้วมาซูมที่หน้าพี่จอร์จ
เออ
เออเป็นแม่เป็นอะไรกับเครื่องออกกำลังกายหรือเปล่า
ครับ ทำไมครับ
ซาร่าจอร์จโอ
แบบโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย
้เยี่ยมเยี่ยมมากเลย ไม่ใช่เอาให้เขามาร้องเพลงหนึ่งท่อนดีกว่า
โอเค
ครับ
เบื่อจริงๆกับคำเดิมๆพูดมาซ้ำๆเธอคงไม่เคยจำว่ามันมากเท่าไรเกลียดจริงๆกับคำเดิมๆวันไหนสักวัน จะพูดให้เหมือนกันว่าขอโทษที่ไม่อยากฟังอีก
ดูสิ
เอ
แล้ว
พี่เขาอยากอะไร
อเพราะมากเลย
ตายละ
นะซึ่งแบบว่าเล่นกับนี่เดี๋ยวเลิกรายการนี่อันตรายนะคนนี้
เอาจริงเหรอครับ
เออ
เขาชอบฉุดนะศิลป
เออจริงหนูลุยจริงนะพี่อย่างเงี้ยเออจริงเอ
ปิน เออ เออเออเออ
เอ๊ยยังไง
อ
เอาละฮะมานี่
อ่ะ ให้ฝากเพลงนี้ดีกว่าค่ะ
เออ
ครับ
ไหนฝากผลงานหน่อยครับ
สำหรับเพลงนี้นะครับเบื่อคำขอโทษนะครับของจอร์จ
ค่ะ
เบนนะครับเป็นซิงเกิลแรกนะครับที่ทำให้ผมได้พบกับแฟนเพลงนะครับแล้วก็จะมีซิงเกิลต่อๆไปซึ่งตอนนี้นะครับทำเสร็จครบแล้วนะครับทั้งอัลบั้มแล้วนะครับ
อืม
เร็วๆนี้นะครับจะมีการเปิดตัวนะครับไงผมก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆเพลงด้วยนะครับผมตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับกับงานเพลงชุดนี้นะครับไงก็ผมทำมาถึงขั้นนี้แล้วก็เหลือที่แฟนๆจะให้การตอบรับผมยังไงก็
ครับ
โอ้โห
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ตอบรับแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะกับเพลงเบื่อคำขอโทษซิงเกิลแรกจากจอร์จนั่นเองถามลงถึงเนี่ยว่าถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวพี่จอร์จไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนไปมีซิงเกิลไปร้องเพลงที่ไหนติดตามที่ไหนคะ
ครับ อืม
ได้เลยครับทางเว็บไซต์ของทางบริษัทเลยนะครับ www.bbrecords.co.th นะครับ
อืม
ก็จะได้พบกับ
ตามได้เลย
ศิลปินทุกๆเบอร์เลยครับผม
อ๋อครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้มี
ในค่าย
Facebook ไหมคะมี Face
มีครับ Facebook ก็จะลิงก์อยู่ในนั้นเหมือนกันครับผม
ค่ะ
อ๋อคือเข้าไปก็จะเจอเลย
เจอหมดเลยครับ
อ่ะ
อ่ะ
เจอ
โอเค
ติดตามได้ละกันนะคะกับซิงเกิลแรกนะคะของพี่จอร์ชเบนนะคะเบื่อคำขอโทษวันนี้หมดเวลาแล้วเนาะเราลาไปด้วยหน้าตาหล่อๆกับพี่จอร์ชนะคะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะคะเรียกว่าวีวีเลยค่ะกับช่วงมาเอามันแล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์
อ่ะ
BSC นะคะ
ถูกต้องนะฮะดรไลฟ์นะครับระดับ World Class เลยทีเดียว
ค่ะและมากกว่านั้นดาราทุกท่านเลยที่เป็นข่าวให้เราถ้าไม่มีดาราเราก็ไม่ได้มาแล้วก็รวมถึงสายโฟนอินทุกท่านเลยนะคะแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนกับปิงก้าพี่จอร์ชแล้วก็พี่อาร์ตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ๊าย
บสวัสดี
บ
บายขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ยอง
ค่
ผม
ครับผมครับ
ะ
กี่ครั้งที่ต้องทนเจ็บถูกเธอนั้นทำ ปวดใจแบบซ้ำๆเหมือนไม่จำสักบ้างเลย แค่คำว่าขอโทษใจก็อ่อนไปทั้งใจ เจ็บมาสักเท่าไรก็ลืมมันได้ทุกทีแต่ยิ่งรักเธอมากยิ่งยอมเท่าไร ทำเหมือนยิ่งได้ใจก็ทำเหมือนเดิมขอโทษคำเดียวเท่านั้น ก็ได้ใจกันมาเหมือนเคย เบื่อจริงๆกับคำเดิมๆพูดมาซ้ำๆเธอคงไม่เคยจำว่ามันมากเท่าไรเกลียดจริงๆกับคำเดิมๆวันไหนสักวัน จะพูดให้เหมือนกันว่าขอโทษที่ไม่อยากฟังอีกแล้ว ต่อไปใจฉันคงจำที่เธอนั้นทำ เมื่อเจ็บมาซ้ำๆฉันจะจำทุกๆอย่างปวดใจจนฉันชาชินกัดกินไปถึงใจ ก็พอแล้วได้ไหมกับคำนั้นที่ต้องทนแต่ยิ่งรักเธอมากยิ่งยอมเท่าไร ทำเหมือนยิ่งได้ใจก็ทำเหมือนเดิมขอโทษคำเดียว